หยิบเพลงของใครมาเตรียมไว้นะครับของแช่มแช่มรำ พันเดียวกันนะครับส่วนมือปืนนะครับที่ขอเข้ามา จากคู่สร้างนะครับจากคู่สร้าง เดี๋ยวเปิดให้นะครับไม่ได้ลืมนะครับจะเพิ่งน้อยใจ แฟนรายการที่อยู่ทางคู่สร้างนะครับที่แนะนำว่าให้ on air หน้าไมค์นะครับฟังอยู่หรือเปล่า เนี่ยตกใจทุกทีเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดา
ครับผม
ขอเพลงหน่อยค่ะ
เพลงอะไรล่ะ
ขอก่อน ทีวีกับขี้เมาอ่ะพี่ดา
ฮะ
ทีวีกับขี้เมา
ชุดใหม่เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้ออกอากาศเลยนะเนี่ยวันนี้
ตั้งใจนะ
อ๋อตั้งใจนะ แต่ Right Here Waiting ไม่ต้องส่งมาแล้วนะแต่ว่าส่งเพลงอื่นมาแล้วกันแยกออกไป
เพราะมันแยกไม่ได้อยู่ในเพจเดียวกัน
โอ้อยู่ในแผ่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ก็ส่งมาเถอะตามที่อยู่ที่ผมบอกไปนั่นแหละเราจะส่งคืนให้
อ๋อไม่เป็นไรลูกหมีเข้าใจดี
ไม่เป็น ไร <laughs> ลูกหมีใจดีใช่ไหม
ใช่
ได้ เอ๊ะเพลงอะไรนะทีวีกับอะไรนี่ใช่ไหมชุด
ทีวีกับขี้เมา
ทีวีกับขี้เมา ได้เพลงนี้ไม่มีด่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดให้
ก็นิดหน่อยพี่ดา
นิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อย
สบายสบายอยู่แล้วแบบเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
นิดหน่อยนิดหน่อย
จัดให้ได้
จ้าขอบคุณนะคะพี่ดาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ ไปหาผู้มานิดหน่อยนะครับบอกว่า แบบเนี้ย ผมก็พูดได้ <laughs> อย่ามาล้อเลียน เดี๋ยวแฟนรายการผมที่เป็นชาวต่างชาตินะครับจะโกรธ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันต้องตัวช้าเนี่ยถึงจะพูดได้ชัดเจน เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเจมะให้ฟัง เลือดโตขาวอะโตขาว <laughs> 7 วันแล้วถึงจะมาขาวนะวันนั้นไปสัมมนาอาจารย์ก็บอกเนี่ยเธอกลับไปแล้วเจว่านะถึงจะขาวออก <laughs> อ่ะวันนี้พูดเยอะฟังเพลงดีกว่า พันเดียวกัน